มันพอหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดตุ่มใหม่ มันเหมือนกับจิ้งจกที่ถอดหางนะกล้อง มันจะมีตุ่มขาวๆขึ้นมาอีก
อืม ครับ
15 วันเนี้ยจะเริ่มแตกแล้ว เพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ยเราไม่ต้องไปรีบร้อนใส่
อืม
คือถ้าเราใส่เร็วไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ทันทีนะครับ
อืม
สู้เรารอให้เซตระบบนะครับ ทุเรียนปรับสมดุล 15 วันหลังจากตัดลูกเสร็จแล้วเนี่ยทุเรียนเริ่มแตกตุ่มรากแล้ว
อืม
เราก็ใส่ได้ ผมทำแบบนี้แล้วมันประหยัดแล้วมันทุเรียนมันก็ไม่เป็นโรค
อืม
แล้วก็ฟื้นฟูต้นทันเขานะครับ แต่สังเกตไหมครับ เราใส่ปุ๋ยเร็วกับรอ 15 วันใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยแตกใบอ่อนเป็นบางต้น ต้นที่สมบูรณ์
ฮะ
ต้นที่ไว้ลูกน้อยจะแตกใบอ่อนก่อน
อืม ครับผม อืม
แต่ต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับไว้ลูกเยอะ มันจะแตกใบอ่อนล่าออกไปอีก แล้วแตกใบอ่อนไม่ดี
อืม
ไม่หนาแน่น ไม่สะพรั่งนะครับ
อืม
แต่คนที่รอ 15 วันแล้วใส่ปุ๋ยนะครับ แตกใบอ่อนสะพรั่ง แตกพร้อมกันทั้งสวนนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าทำแบบผมแล้วนะครับ ตัดลูกเสร็จแล้วรดน้ำตามปกติที่เคยรดมา
อืม
ถ้าจะใส่นะครับใส่ยิปซัมก็ได้ หรือจะใส่ตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบก็ได้นะครับ
ครับ อืม